ออกกำลังกายกันครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้อง ทำเองนะครับผมหุ่นก็ ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคนก็ ก้อนหินที่ยกก็ ประมาณเกือบ30 โลได้นะครับผมก็ การที่ผมเอาก้อนหินมายกให้ดูเนี่ย คนจะสงสัยว่าโค้ชแบงค์มันเอาก้อนหินมายกทำไมก็เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนสามารถ นำไปใช้ออกกำลังกายได้ครับโดยที่ว่าเราประหยัดเงินไม่มีดัมเบลไม่มีบาร์เบลก็ ออกกำลังกายได้ที่บ้านทุกคนเลยนะครับ หาอุปกรณ์ใกล้ตัวมาแล้วก็มาออกกำลังกายได้แล้วนะครับผม โอเคครับ เล่นต่อไปครับผม เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับเพื่อนๆทุกคน แอนอกไว้นะครับแอนอกไว้แล้วก็ดันขึ้นมันจะได้กล้ามอกครับ ผมเล่นมาทั้งหมด6เซตแล้วนะครับผม6เซตแล้วถือว่า ก็ กล้ามเนื้อหน้าอกล้าไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็มีเลือดเริ่มไป หล่อเลี้ยงกล้ามอกนะครับ กล้ามเนี่ยจะขึ้นหรือไม่ขึ้นมันขึ้นอยู่กับเรา ว่าเราเอาชนะตัวเองได้หรือไม่นะครับ ถ้าเราเอาชนะตัวเองได้อดทนได้กล้ามมันถึงจะใหญ่กล้ามถึงจะโตนะครับ กล้ามถึงจะใหญ่และกล้ามถึงจะโตได้ประมาณนี้นะครับผม ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆทุกคน ก็ ออกกำลังกายเนี่ย สิ่งที่เราขาดไม่ได้เนี่ยก็คือน้ำนะครับผม คือน้ำนะครับ ถ้าถามผมว่าทำไมต้องมาออกกำลังกายตอนเช้าก่อนกินข้าวกินอาหารมันดียังไง คำตอบก็คือมันดีแน่นอนนะครับ เพราะว่า มันดีตรงแน่นอนก็คือว่ามันจะ เบิร์นไขมันออก ไขมันส่วนเกินที่เรารับประทานอาหาร เมื่อวานนี้นะครับ มันจะ burn พลังงานออกหมด มันจะ burn พลังงานออกหมด แล้วมันก็ถ้าคุณอยากจะให้กล้ามเนื้อมันเห็นชัด แล้วมันก็แข็งแรงกว่าเดิม ดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ เพื่อสร้าง growth hormone ขึ้นมาในร่างกายของเรา เราก็จะต้อง active ก็คือออกกำลังกายตอนเช้าก่อนรับประทานอาหารสัก 20 นาที 30 นาทีครับ เนี่ยแล้วทำได้เนี่ยกล้ามเนื้อมันก็ถึงจะพัฒนาดีนะครับผม น้ำเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญให้ระบบ กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันไหลลื่นนะ กล้ามเนื้อของเรามันจะไม่ฉีกนะครับ